มาครับเพื่อนๆวันนี้ ปลาเผาครับ กับเจียว เจียวเปรี้ยวๆนะครับ ข้าวห้าบาทว่างั้น เด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ร้อนๆเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป ให้ลงลงให้ดูทุกวันเลยครับคลิปใหม่ๆทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่ครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับ แซ่บๆนัวๆ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับ